เช้านี้สดชื่นแจ่มใสนะคะที่คเนชาโฮมลำปาง นี่ค่ะ และเราก็พร้อมที่จะรับประทานอาหารเช้าแล้ว เมื่อวานเราสั่งไว้แล้วนะคะ ตรง เคาน์เตอร์ที่เราเช็คอิน แต่วันนี้เขาบอกว่าเวลา เช้าถ้าเราจะรับประทานอาหารก็มาแจ้งที่เคาน์เตอร์นี้ได้ เดี๋ยวเราไปแจ้งค่ะว่าเราจะรับประทานอาหารนะคะ ตอนนี้เรามาแจ้งพนักงานแล้วนะคะ ว่าเราจะรับประทานอาหารเช้า น้องพนักงานที่นี่เขาก็บอกให้ไปรอที่ศาลาริมน้ำนะคะอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะ เราเดินมาที่ศาลาริมน้ำนะคะ ก็มีหนึ่งคนนั่งอยู่ตรงนั้น เป็นแขก ชาวต่างชาตินะคะ ดูท่าทางดูอาการละ เรามาดูค่ะว่ายังไง อันนี้เนี่ยอยู่ริมน้ำค่ะ ดูเขาจัดเตรียมไว้ มีอะไรบ้าง มีถ้วยกาแฟ มีถ้วย มีจาน มีแก้ว นะคะ โอ้ มีผลไม้ตามฤดูกาล มีเงาะ มีมะม่วงสุกนะคะ เครื่องปรุง และน้ำเปล่า พวกนี้ก็เป็นชากาแฟ กาต้มน้ำ เนี่ยนะคะ มีขนมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีไมโครเวฟด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจาน มองไปฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำวังค่ะ บรรยากาศดีนะคะ
Nice place also for
ย้อนขึ้นไปเป็นสะพานรัชดาภิเษกนะคะ ตอนนี้อาหารที่พวกเราสั่งไว้นะคะ เพราะว่าเขามีเมนูให้เลือกตั้งแต่เมื่อวานตอนเราเช็คอิน เราก็สั่งแล้วนะคะ เมนูที่หนึ่งก็คืออาหารเช้าสไตล์เหนือเหนือนี่นะคะ สไตล์เจ้าเหนือเจ้าเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้อยู่ในห่อเนี่ยเป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมี น้ำพริกหนุ่ม มีไส้อั่ว มีแคบหมู แล้วก็มีผักนะคะ ส่วนทางด้านโน้นเป็นชาวต่างชาติค่ะ ไม่ใช่คนไทย ก็เลยอยากจะลองทานข้าวผัดดู เพราะว่าอย่างอาหารเหนือเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้ก็เสิร์ฟมาละ ก็ดื่มชาร้อนดื่มกาแฟเลือกดื่มเอาเอง แต่อาหารเนี่ยเราต้องสั่งนะคะ เช้าวันนี้ที่คเนชาโฮมอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมละจะลงไปรับประทานอาหารเช้า แต่ว่าดูบรรยากาศทางด้านนอกนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่มีแสงแดดเลย บรรยากาศวันนี้อากาศเย็นสบาย แต่เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ และเมื่อเราพร้อมที่จะรับประทานอาหารเช้านะคะ ก็เดินลงไปตรงเคาน์เตอร์ฝั่งโน้น ไปแจ้งพนักงานว่าเราพร้อมจะรับประทานอาหารเช้าแล้ว เขาก็จะเตรียมอาหารให้พวกเรานะคะ ส่วนพวกเราเมื่อพร้อมเดินลงไปแล้วก็ไปนั่งที่ศาลาริมน้ำฝั่งโน้น เขาจะเตรียมผลไม้เตรียมชากาแฟขนมไว้ให้อยู่ฝั่งโน้นนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เสิร์ฟอาหารที่เราสั่งค่ะ ซึ่งเป็นอาหารจานเดียว อาหารชุดเดียวนะคะ เราเดินลงมาด้านล่างนะคะ ซึ่งห้องพักของพวกเราเนี่ยจะอยู่ชั้นที่2นี่ค่ะ ตรงชั้นบนนี่ก็จะเป็นห้องพักห้องเดียวนะคะ มีส่วนตัวเลยทั้งหมดทั้งชั้นเลยนะคะ บรรยากาศก็สดชื่นแจ่มใส อากาศดีบรรยากาศดีนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี แล้วก็อากาศเย็นสบายเขาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำวังนะคะ ดูบรรยากาศที่ศาลาริมน้ำบ้านคเนชานะคะ หรือคเนชาโฮม ลำปางค่ะ อาหารเครื่องดื่มคืออาหารเราสั่งไปแล้วนะคะ แต่พวกเครื่องดื่มพวกน้ำเปล่าชากาแฟมีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผลไม้ค่ะ ด้านนี้ก็มีพัดลมมีซิงค์ล้างจาน แต่พวกเราเป็นแขกพวกเราไม่ล้างหรอกค่ะ ทานเสร็จก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนใครไม่อยากเก็บก็วางไว้ตรงนั้นก็ได้ มองไปด้านโน้น ดูค่ะ เป็นสะพานรัษฎาภิเษกนะคะ และผู้คน ชีวิตอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เช้ามาก็มาเดินออกกำลังกายริมฝั่งแม่น้ำ เพราะว่าฝั่งโน้นเขาทำทางเดินเลียบแม่น้ำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงจุดนั้นก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นจุดหรือสวนสุขภาพ ก็มีเครื่องออกกำลังกายต่างๆนะคะ ด้านนี้ก็เป็นที่นั่งให้แขกที่มาพัก นั่งรับลมเย็นๆ ชมวิวแม่น้ำวัง บรรยากาศก็ดีนะคะ ร่มรื่นค่ะ อาหารเช้าของเราวันนี้ก็มาแล้วนะคะ จานทางโน้น ข้าวผัด นะคะ ข้าวผัด ส่วนของเราวันนี้จานนี้เป็นไข่กระทะค่ะ ก็มีชาร้อน ฝั่งนี้เป็นผลไม้ตามฤดูกาล มีมะม่วง มีมังคุด แล้วก็มีเงาะนะคะ รับประทานอาหารเช้า ชมวิว แม่น้ำวังนะคะ อาหารเช้าของพวกเราในวันนี้ที่ศาลาริมน้ำเช่นเคยนะคะ ที่คเนชาโฮมลำปางค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าที่ 3 แล้วนะคะ วันที่ 3 ละ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จพวกเราก็จะเช็คเอาท์ออกจาก โฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ คือคเนชาโฮม หลังจากนั้นเราก็จะกลับบ้านค่ะ อาหารเช้าวันที่ 3 ของพวกเราที่คเนชาโฮมนะคะ วันนี้สั่งเลยค่ะ มีไข่ดาว มีไส้กรอก แล้วก็หมูยอ ขนมปังปิ้ง แล้วก็ดื่มชาร้อนเช่นเคยนะคะ ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วนะคะ เก็บสัมภาระทั้งหมดลงมาจากห้องพักแล้ว ไปใส่ที่รถไว้แล้วนะคะ bye bye ค่ะน้องแมวทั้งหลายนะคะ มีแมวน่ารักค่ะ อยู่นี่ เป็นครอบครัวเลย นะคะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ พวกเรามาอาศัยพักนอนอยู่ 3 คืน ก็นอนหลับสบายค่ะ เห็นนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวลำปาง ก็แนะนำที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าชอบแบบโฮมสเตย์แบบบ้านเป็นหลังก็คือฝั่งนี้คเนชาโฮมนะคะ แต่ทางด้านหน้าเขาก็มีห้องพักคล้ายๆกับเป็นห้องเหมือนโรงแรมนะคะ ที่พักสะดวกสบายไปมาสะดวกนะคะ อยู่ติดกับ ฝั่งแม่น้ำวัง แล้วก็อยู่ใกล้กับสะพาน รัษฎาภิเษกแล้วก็ใกล้กับตลาดเทศบาล 3 รัษฎาไปมาสะดวกนะคะ อยากนั่งรถม้าทางรีสอร์ททางโรงแรมเขาก็เรียกรถม้าให้ ก็เป็นราคาปกติเขาไม่บวกไม่ชาร์จใดๆทั้งสิ้นค่ะ ที่คเนชาโฮมลำปางอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางค่ะ